เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ จากอยุธยาไป อุดรธานีนะครับ ขบวนเจ็ดห้านะครับ ค่าโดยสารก็สองร้อยสามสิบห้าบาทครับ ชั้นสาม นั่งพัดลมนะครับ ตอนนี้ก็ รอขบวนรถอยู่นะครับ อีกสักครู่ขบวนรถจะมานะครับ มาแล้วนะครับ ของผมก็คันที่สามนะครับ ครั้งแรกนะครับกับขบวนนี้เหมือนกันนะครับ สายนี้ก็ยังไม่เคยนั่งไปรอบเช้าเลยครับ ดูท่าผู้โดยสารน่าจะเยอะครับ เอาครับคันที่สามนะครับ พอดีนะครับ โอ้โหมากันแน่นเลยนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ขบวนรถอยู่เทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ
โอ้โหเดี๋ยวรอผู้โดยสารลงก่อนครับ
ด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์โดยสารขบวนรถชนิดโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยครับ
เยอะมาก ผู้โดยสารเยอะมากเลยครับแน่นเลยครับ ครับ